ติดบุ ครับ ครับ นี่ครับผลงานใต้น้ำนะครับเราขอภาพนิ่งด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงนะครับ มาแล้วครับมาถึงโดนเลยครับงงครับพี่น้องครับ <laughs> ตุ้มมาดึง อะไรชน โดไอ้
กันเบ็ดกันเบ็ดวางกันเบ็ด
เดี๋ยวโบขึ้นไปลองก่อนเดี๋ยวกันนะครับท่านผู้ชมโอเคนายอยู่ไหนแล้ว นายห้าตัวไม่บอกโอ้ มันยังแรงดีอยู่เลยครับท่านผู้ชม แต่หน้ามาดึงตูมไงแล้วครับ <laughs> โอ้ย โอ้ยแล้วเดี๋ยวเบ็ดไปไกลหน่อยโอ้ยเท้าตั้มเลยแต่ เดี๋ยว ไหนหาตัวมัน เอาจากแต่ลังนะ โด มาตึงโดเลย นี่โอเคสวยงามครับ gripper ลงอาคมของไต่น้ำนะครับดูจาก การถักเก้ของฟันนะครับสายของอ้อแน่นอน <laughs> เอ้ยมันร้อยจนต้นจริงเลยแค่นี้ใช่ไหม นี่ครับนี่ครับ โอเคได้ถ่ายสวยๆใต้น้ำถือเลยสวยๆสักรูป นี่ครับผลงานใต้น้ำนะครับเราขอภาพนิ่งด้วยครับ
ลังสวนนะ
มัน
เปิดไหมเลย แต่ตอนนี้กำลังจะมีไม้ขึ้นมาละ
มามีอะไรมาแล้ว ออกมาแล้วอะไรตัวเล็ก
ถูกแล้ววะ
ทุกเร็วอ่ะติดวะ
ปลาติดหัว
เออติดบัวจ้ะ เรียบร้อย ปลาไม้มันลงมาหลัง
ไม่ได้ยินเรื่องกันนิดเดียว
เออบัวแล้วนะวะกัน มันบัว
ตอนนี้กำลังจะมีไม้ขึ้นมาละไอ้นวลเย้ยวานเลย
อะไรอ่ะ ไอ้ยะ ที่ตั้งยวงเลยผม
ปีนี้เย้ยชุดในปากใต้เลยในเย้ยชุดในพัทลุงเลย
ลุงเลย
เอาปลาเออ
เอ้า ปลาเบอร์ รุดไปแล้วเอาตีตัวเต๊ะเจ็ดปม โด มา
ถ่ายรูปยัง
มาเร็วตายแล้วตายแล้วติดปลาครับแต่มัน
มันไปติดอะไร
ไปเอาสาลายด้วย นี่มาเบลมาเบล เออเชอะ ไม่ใหญ่พอเก็บ <laughs> ไม่ถ่าย
ผมนึกว่ามันติดได้เดี๋ยว
เออ
แต่ทุกมันกัดเลยผมไม่ได้ยินเสียงกัดไม่ได้ยิน
เงียบๆเลยปึ๊บ
มั่วแหละปลานี้มั่วแหละ
<laughs> อยู่ด้วยกันไป อยู่ด้วยกันเลยไปโอ้ได้มาแล้วตัวจิ๋ว
ไปปลาทอดครับ
ไทยปลาทอดครับปลาส้มครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้เราจะมาปลาส้มหลักๆแล้ว <laughs> เออ ติดบัวติดบัวมาลุกมา กัดแต่ป๊อปจริงๆกัดแต่ป๊อปจริงๆ สวยครับสวย ดูดีอยู่ ปุ๊บลงไปลูกลงไปลงไป ลงไปลงไปโอเค หน้าวา โอ้วาดูวา ระวังรอ ข้อทักเปียบ <laughs> มันตามอยู่พัก
ตายในขึ้นเข้าอยู่
มา มาอยู่มาอยู่ เด็กคนยังว่ากูเอาเด็กก่อนแล้ว ไหนวะ มาที่ลูกมา ไม่พื้นไม่พื้นไม่พื้น ที่แต่ไรวะเกี่ยวอะไรมันมาวะ
โกงมาก
เออจ้า มันไม่ได้เกี่ยววัว
อ๋อ
อ๋อปาก
ตัวเก็บปลากันนี่
กันเลย มาลูกมา ไปนอนกับน้องดูก่อนนะไป นอนกับน้องดูก่อนนะจ๊ะ นี่ครับ น้องดูก่อน ไปตุ๊บๆกับน้องดูก่อนไป ปลาเปล่าวะ ปลาหรือบัว อ๋อปลามันคุด มันคุดครับมันคุดมันคุด มานี่ลูกมานี่มา อย่าลืมมานี่มา อย่าลืมมาอย่าลืมไปเป็นปลาส้มนะลูกนะ ไปเป็นปลาส้มไปเป็นปลาส้ม ลงมาสิ ดื้อดื้อดื้อ ติดขอบปากนิดเดียว ติดขอบปากนิดเดียวเลยครับ คือเขาติดต่อมาเลยว่าเราไปแย่งประเมินราคากัน
ไม่ครับรับเองกันเลยนี่
อ๋อทำเองเลยบายเพื่อน
เรือรับเอง บางทีเหมือนที่ในมาในใต้เนี่ย
ครับ
ในการซื้อไม้ได้ราคามกอันเนี้ย
ไหนวะ
ป้า ลุกเดี๋ยวเรา
ยันหมุนจริงไงเนี่ย ขึ้นมา
เนี่ย
นั่นนั่นนั่น ขึ้นมา ตัวใหญ่ซะ โอ้ตัวเลย อ๋อใช่ตัวไม่ได้ติดตาลายกันแล้วที่ กัดรุนแรงมากครับตัวนี้ ตั้ม ลงไปลงไป ลงไปจ้ะ ลงนั้นนะจ้ะ แล้วก็หยิบ มาปลดโดเรมอมนะครับแนะนำให้ใช้ ไอ้นี่นะครับจะได้ตกจบเกมนะครับ บางท่านมั่นใจในมือในตัวเองเกินไปครับ เปลี่ยเข้าไป
กาด
นิว แอกกับ
แต่ทั่วมากลง
ใช้ได้ครับไส้ป่าส้ม ภูมิใจนำเสนอนะครับเหยื่อทำเองด้วยครับนั่นน่ะนี่ ดูความเปรี้ยว วิ่งร้อยทั้งหมดเลยนะ
อ๋อไม่ได้ตัวไปเนาะ
ไม่พูดจะชน
ไม่ตกตัวกันตกแน่
ไอ้ปื้ออะไรมาเดินใกล้ตา มองสายไม่เห็นโอ้สายเล็กเกิน <laughs> โอ้สายอยู่ไหนวะสายเองไม่เจอ
บินไปไหนอยู่วะนะ มาไหม
มาเลยมาแล้วครับมาแล้วตัวไม่ใช่ หาสายไม่พบ ไม่ปลื้อ โอ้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  โอ้โอ้โอ้มันอยู่ในนั้นอยู่ได้นะมันอยู่ในนั้นอยู่ได้นะ
ตบยางมันดิ
ต้องกบยางอย่างเดียว
ตบดูอยู่เลย
เอาเหรองั้นเราไปไกลๆดีกว่า
ลงดิ
โอ้เอาละลาว ลุด เอากันดิเอาสตรีมตีดู <laughs> แต่ได้ก็เหลือๆนะ
นั่นอะไรยิ่ง
<laughs>
นั่นมันตกโซด
เอา ตกปลาวะ
มา
ไม่มาไม่บื้อคุณเอาดูก่อน อันนี้ไม่บื้อ เอาดูก่อนเอาดูก่อนยังไปเสีย ผมว่า โทษใช่ไหมไม่ใช่โทษเลยนะรุ่นเลย เอาดูก่อนเอาดูก่อนเอาดูก่อนพี่ดูก่อน รุ่นเลยเอาดูต่อเลย รุ่นเลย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไรเนี่ยมาทั้งกอบัวเลยวะ ติดได้เหมือนกันนี่ ออกมา
เป็นอย่างตามมันเลยแสดงว่าพูดอยู่โลมโลมันเลย
โทษที่กินโลกมันต้องใช่ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ไม่นะกูดวะ อันนี้ โอ้แต่น้ำแนะนำครับ กล้องฮีทครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ดับไปเฉยไอ้บ้าเอ้ยดับไปตอนไหนวะ GoPro 10ครับอย่าไปซื้อครับ <laughs> พลาดจะพลาดเหมือนผม เอาเหี้ยแล้วกูจะแกะโอเคปลด auto ลงเองด้วยดีมากเลย <laughs> ปลด auto หนึ่งลงรูเองเลยโอ้พลาดจริง เดี๋ยวเพิ่งเปิดตัวเมื่อกี้วันนี้จะกดมาแต่ลุงไทย
รวดนี่เดี๋ยวมันอยู่กับกูไปเจออยู่เนี่ย
อ๋อ
เป็นบริการให้เจออยู่
ว้าบริการเลยเนาะ
นะครับมันก็ตั้มร่วมศิลปินตายอันนี้คือมันเคยจัดงานจัดแรงดิ
ครับ
ก็คือมาครับ มันกันได้ขนาดนี้
ได้แล้ว ได้ภาพหัวเทปแล้วครับท่านผู้ชมนี่แหละกูคอยภาพหัวเทปมานาน ตับตับตับว่าเดี๋ยวตามได้ ได้ภาพหัวเทปแล้วอะไรปันไม่อะ มานี่มานี่มาลงมาลงมาลงรูลูกมาลงรูมันมีรูเย็นๆอยู่ตรงนี้ใช่เลยอย่าดิ้นลูกนั่นแหละรูนั้นมันจะเย็นมากเลยลงมานะลูกนะอากาศมันจะดีมันจะเย็นแล้วลูกก็จะมีเพื่อนมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่โด จะเป็นน้องสูบ เพียบเลย ลงมาเลยจ้ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามา เช็คยอดกันนะครับว่า ปลาที่อยู่ใต้เรือของเราเนี่ยมีกี่ตัว เดี๋ยวเรามานับกันนะครับ ตอนนี้ก็ให้ไต่น้ำพากลับแล้วนะครับผม มาชมบรรยากาศของทะเลน้อยกันนะฮะนี่ฮะฟ้าใส แดดเปรี้ยง บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม อยู่ในช่วงเคลียร์นะครับ กำลังเคลียร์ ปั๊บ นี่ ครับ กูจะใส่ยังไงตัวใหญ่นี้ไม่เครียดเลยคนที่ นี่ฮะ ฝีมือไต่น้ำนะครับวันนี้นะครับพาเรามาสนุกสนานกัน พอได้ปลาส้มแล้วก็ได้
ปลาเก่ง
ปลาแกงด้วย กลับหลังก่อน ถอยหลังถอยหลังมานี่ นี่ฮะ วับน
หมดี่แล้ว
ก็หมดเวลาแล้วครับสุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดจะสนใจจะมาสนุกกับไต่น้ำคือติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
Facebook ครับไต่น้ำเรือตกปลาทะเลน้อยครับ
เป็นชื่อภาษาไทยเลยใช่ไหมครับ
มีใช่ครับผม
โอเคนะครับตามไปตามกันนะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม TrangKhe Fishing เป็นอย่างดีเสมอมานะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ จะพาไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่พาไปแน่นอน ขอบคุณครับ